นิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง บุคคลและสถานที่ไม่มีอยู่จริง ตอนที่หนึ่ง ชีวิตที่พลิกผัน ณ อาณาจักรอันกว้างใหญ่ มีดวงดาวเล็กๆดวงดาวหนึ่งอยู่สุดขอบกาแล็กซี่ ถนนสายรองที่ห่างไกลจากแหล่งชุมนุมชน มีทาวน์เฮาส์สภาพกลางเก่ากลางใหม่ ดูชำรุดทรุดโทรมกว่าทาวน์เฮาส์ข้างเคียง เหมือนไร้ผู้อยู่อาศัยมานาน ในมุมมืดของบ้าน มีชายหนุ่มเนื้อตัวดูสกปรก เหม็นกลิ่นแอลกอฮอล์คละคลุ้ง นอนอยู่ท่ามกลางขวดแก้วที่ใส่เครื่องดื่ม วางอยู่อย่างระเกะระกะเต็มพื้น เขาค่อยๆ ปือตาที่หนักอึ้ง มองไปรอบๆตัวที่มีแต่ความเงียบสงบ พยายามปรับสายตาให้ชินกับแสงที่ส่องผ่านเข้ามา ชายหนุ่มค่อยๆลุกขึ้นยืน ใช้เท้าเขี่ยขวดแก้วที่ขวางทาง เพื่อจะเดินเข้าสู่ห้องน้ำ เสียงน้ำจากฝักบัวกระทบผิวหนังเรียกคืนสติของชายหนุ่มให้แจ่มใสขึ้น หลังจากอาบน้ำเสร็จแล้ว เขาเดินไปที่อ่างล้างมือ บนอ่างล้างมือมีกระจกแขวนอยู่ สะท้อนภาพชายอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ดวงตาแดงก่ำจากฤทธิ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หนวดเคราขึ้นเขียว ผมเริ่มมีสีขาวขึ้นแซม ใบหน้าตอบดูแก่กว่าอายุจริงของเขาไปมาก ทศชายหนุ่มอายุยี่สิบปีปลายๆ เป็นพนักงานกินเงินเดือนอยู่ในบริษัทขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ชีวิตเขาปกติสุขดี ถึงจะไม่ได้สวยหรูอะไรมากนัก แต่ก็อยู่อาศัยในเมืองใหญ่ได้อย่างสบาย จนกระทั่งเกิดภาวะโรคระบาดขึ้น ทำให้เศรษฐกิจหยุดชะงัก จนถึงขั้นถดถอย เป็นเวลานานร่วมปีกว่าก็ยังไม่ดีขึ้น ทางบริษัทจึงมีนโยบายปลดคนงานออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อประคองธุรกิจของตนเอง และหนึ่งในผู้โชคดีที่โดนปลดออกก็คือทศ เขารู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ เมื่อผู้จัดการแจ้งข่าวให้เขาทราบ เขากลายเป็นคนตกงานโดยไม่ได้เตรียมตัวใดๆ ไหนจะหนี้ค่าบัตรเครดิตค่าผ่อนรถค่าเช่าคอนโดล่ะ เขาจะทำยังไง ทศใช้เวลาตั้งสติร่วมสัปดาห์กว่าเขาจะออกหางานใหม่ ทศสมัครงานผ่านเว็บไซต์ดังๆทุกเว็บ แต่ไม่มีสักที่เรียกเขาสัมภาษณ์เลย เวลาผ่านมาหลายเดือน จนเงินชดเชยที่บริษัทให้ไว้และเงินเก็บเขาใกล้จะหมดแล้ว ทศตัดสินใจนำเงินไปปิดหนี้บัตรเครดิต ส่วนรถยนต์ของเขาขาดส่งมาหลายเดือนจึงถูกยึด อย่าคิดว่าผมปิดบัตรเครดิต รถถูกยึดแล้วเรื่องจะจบนะ มันเพิ่งเริ่มต้น หลังจากรถถูกยึดแล้ว ผมยังต้องหาเงินมาจ่ายค่าติดตามทวงถามหนี้ และค่าส่วนต่างหลังจากขายรถชำระหนี้สินแล้ว นอกจากผมจะต้องตกงานแล้ว ตอนนี้ผมยังถังแตกอีกต่างหาก ทำให้ผมต้องซมซานกลับมาอยู่ทาวน์เฮาส์ชานเมือง ซึ่งเป็นมรดกชิ้นสุดท้ายที่ครอบครัวทิ้งไว้ให้ หลังจากประสบอุบัติเหตุรถบรรทุกพุ่งชนเนื่องจากหลับใน พ่อและแม่ของผมเสียชีวิตคาที่ ทศอยู่อย่างไร้จุดหมาย และนำของที่มีในบ้านไปขายแลกแอลกอฮอล์มาดื่ม เพื่อให้ลืมความทุกข์ ตอนดื่มมันก็ลืมความทุกข์ได้อยู่หรอก แต่ตอนส่างกลับต้องมาทุกข์หนักนี่สิ เพราะตอนนี้ในบ้านแทบไม่เหลืออะไรให้ขายแล้ว ยกเว้นวิทยุเก่าๆเครื่องหนึ่งที่ไม่มีใครรับซื้อ ระหว่างแต่งตัวเขาก็เปิดวิทยุเพื่อให้มีเสียงเป็นเพื่อนแก้เหงา อยู่ๆก็มีเสียงหญิงสาวทรงเสน่ห์ดังขึ้นจากลำโพงวิทยุเก่าๆ โอกาสดีสำหรับท่านที่ต้องการรายได้สูง ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดเพศ เพียงท่านมีความอดทน รับความเสี่ยงในการทดลองได้ ท่านจะได้ค่าตอบแทนที่แสนคุ้มค่าแน่นอน เพียงติดต่อมาที่เบอร์ เมื่อทศได้ฟังก็คิดว่าเขาอยากไปร่วมการทดลองนี้ เพราะเขาคิดว่าเขาไม่มีอะไรจะต้องเสียอีกแล้วในชีวิตนี้ ทศได้เดินทางมาอย่างสถานที่นัดหมายที่คุยกันไว้ เป็นโกดังเก็บของเก่าๆอยู่ไม่ไกลจากบ้านเขามากนัก มีคนใส่ชุดกาวน์สีขาวเดินไปมาเป็นจำนวนมาก ทศได้เซ็นเอกสารจำนวนหนึ่งก่อนทางบริษัทจะโอนเงินเข้าบัญชีของเขา แล้วก็มีคนตามประกบเขาให้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าจะได้เริ่มการทดลองทันที หลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเจ้าหน้าที่ก็พาไปตรวจสุขภาพตามฐานต่างๆ เสร็จแล้วนำเขาเดินไปที่ลิฟต์ กดปุ่มลบสิบสาม ตัวลิฟต์ค่อยๆเคลื่อนที่ลงไปชั้นใต้ดิน ก่อนจะมีเสียงดังขึ้น แล้วตัวลิฟต์ก็หยุดลง เมื่อประตูลิฟต์เปิดออก ทศก็ได้ยินเสียงแปลกๆ เจ้าหน้าที่ทั้งสองก็เข้ามาควงแขนทั้งสองข้าง เดินออกจากประตูลิฟต์ ตลอดสองข้างทางเป็นห้องกระจกใส มีทั้งห้องทดลองทางวิทยาศาสตร์และเครื่องมือแปลกๆเต็มไปหมด ยิ่งเดินมาลึกเท่าไหร่ ทศก็ยิ่งได้ยินเสียงโหยหวนดังชัดเจนขึ้น ทศก็เห็นในห้องหนึ่ง มีหญิงชราหลังค่อมจมูกโง้มเป็นตะขอ ใบหน้าเหี่ยวย่นดวงตามีฝ้าขาว เดินขึ้นเตียงผู้ป่วย เจ้าหน้าที่ทำการรัดข้อมือข้อเท้าติดกับเตียง เมื่อมัดดีแล้ว ได้มีเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งเดินเข้าไปพร้อมเข็มฉีดยา บรรจงฉีดตัวยาที่อยู่ในเข็มเข้าไปในร่างของหญิงชรา หลังจากฉีดไปได้สักพัก รูปร่างของหญิงชราก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป หญิงชราเริ่มร้องเสียงแหลม ร่างกายเริ่มมีการบิดเกร็ง เสียงกระดูกดังลั่น ร่างกายยืดขยายอย่างรวดเร็วทำให้กล้ามเนื้อเกิดการฉีกขาดและสมานตัว เลือดไหลท่วมร่างหญิงชราคนนั้น ทศที่เห็นร่างที่เต็มไปด้วยเลือด เริ่มกรีดร้องตามภาพที่สยดสยองนั้น และพยายามดิ้นรนเพื่อจะหนี เขาอยากได้เงินแต่ไม่ได้อยากจะตายอย่างสยดสยองแบบนี้แน่ๆ เจ้าหน้าที่ที่คอยประกบเขาอยู่ใช้เข็มแทงเข้าไปที่คอของทศเต็มแรง ทศสลบลงไปทันที ทศเริ่มรู้สึกตัวอีกทีแบบสลึมสลือ เห็นไฟไหม้และได้ยินเสียงไซเรนดังก้องไปทั่วบริเวณ ก่อนหนังตาจะปิดลงไป หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ศูนย์วิจัยเถื่อนนั้น วันนี้ทศก็ได้ออกจากโรงพยาบาลสักที ทศจำเรื่องราวในศูนย์วิจัยเถื่อนนั้นไม่ได้เลย รู้แค่ว่าเขาลงไปชั้นใต้ดินและได้ต่อสู้เพื่อจะหนี แต่โดนทำให้สลบก่อน ร่างกายของเขาไม่พบสิ่งแปลกปลอมใดๆ ทางแพทย์จึงตัดสินใจให้ทศออกจากโรงพยาบาลได้ ทศได้กลับไปอยู่ที่บ้านทาวน์เฮาส์ของเขา เขาถอนหายใจขณะทิ้งตัวลงเตียงบนชั้นสอง ฝุ่นที่ติดอยู่ตามที่นอนฟุ้งขึ้นมาทำให้ทศไอและจามอยู่นาน แต่ด้วยความเหนื่อยล้าและตกอยู่ในความเครียดมานาน เขาก็หลับลงไปอย่างรวดเร็ว ตืด ตืด ระบบนำร่องวิถีชีวิตได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว การประสานประสบความสำเร็จ การเข้ากันได้ของสภาพจิตใจปกติ เสียงอิเล็กทรอนิกส์ดังขึ้นทำให้ทศสะดุ้งตื่น ทศมองหารอบห้องอย่างสับสนแต่ก็ไม่พบอะไร นี่มันอะไรกัน สวัสดีร่างต้นแบบ ฉันคือ เอ ไอ ที่ช่วยดูแลระบบนำร่องวิถีชีวิตให้แก่เจ้า เจ้าไม่ต้องมองหาเราหรอก ระบบนี้ถูกฝังเข้าไปในสมองของเจ้า เสียงอิเล็กทรอนิกส์ตอบกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวระบบบ้าบอนี่มาจากไหนวะ ทศพูดอย่างใส่อารมณ์ ร่างต้นแบบได้เข้าร่วมงานวิจัยเมื่อตอนต้นปีทางศูนย์วิจัยของเราไง แล้วภาพหนังสือสัญญาก็ปรากฏขึ้นมาในหัวของทศ มันเป็นหนังสือสัญญาที่เซ็นที่ศูนย์วิจัยเถื่อนนั่นเอง เอ ไอ ระบบนำร่องได้ส่งคำอธิบายเกี่ยวกับระบบเข้าสู่สมองโดยตรง ระบบนำร่องวิถีชีวิตคือระบบที่จะช่วยตัดสินใจในการเลือกสายการเรียนหรืออาชีพที่เหมาะสมกับร่างต้นแบบนั้นๆ และทำให้เป้าประสงค์เป็นจริง ซึ่งร่างต้นแบบของท่านได้ถูกระบบคำนวณอาชีพที่เหมาะสมเรียบร้อยแล้วว่าต้องเป็นพ่อครัว เนื่องจากร่างต้นแบบมีความสามารถในการแยกกลิ่นต่างๆได้ดี และมีลิ้นที่สามารถแยกแยะรสชาติรวมถึงวัตถุดิบในการทำชั้นยอด หลังจากได้รับรู้เกี่ยวกับระบบนำร่องวิถีชีวิต ก็มีรูปโฮโลแกรมปรากฏขึ้น เป้าหมาย ร่างต้นแบบต้องมีความรู้รายละเอียดเกี่ยวกับอาหารไทยและอาหารตะวันตก ร่างต้นแบบ ทศ มนุษย์ธรรมดา สัญชาติไทย เพศชาย อายุ ยี่สิบแปด ปี ความสามารถทางกายภาพระดับ อี ประเมินจากการตอบสนองของระบบประสาทและร่างกาย ความสามารถในการทำอาหาร ไม่ทราบ ผลการประเมินทางอาหาร ห้า มิติ คือ รูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส มือใหม่ หมายเหตุ เจ้าเป็นเพียงมือใหม่ในวงการทำอาหารเท่านั้น จงฝึกให้หนักเพื่อทำข้าวผัดไข่ให้สำเร็จ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณนะคะ